คืนนี้ค่ะ จัดนะคะ จัด อันนี้เลยนะคะ จัดกระบะนี้นะคะ จะได้นอนตอนไหนนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะมากจ้ะ นี่ เนี่ยค่ะ ใครตามหาอยู่นะคะ นี่ค่ะ พระยาพันวังนะคะ นี่อีกไม่นาน เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ พระยาพันวังมันเป็นแบบนี้นะพอโตนะ ตอนโตนะ นี่นะคะ พระยาพันวังนะคะ อันนี้โอ๊ตจัดแล้วคืนนี้ จัดแล้ว พร้อมนะคะ นี่ ใครตามหา มีค่ะ เยอะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ